สวัสดีครับจากเพจ อะโวคาโด้ ทูโฮม นะครับวันนี้เรายังอยู่ที่สวนของเราที่สุพรรณบุรีอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับต้นเอ่อก็โตแล้วนะครับแล้วทีนี้มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับจะมีกระโดงที่แยกออกมาจากกิ่งที่เสียบนะครับจากโคนต้นนะครับตรงนี้นะครับดังนั้นเราก็จะเสียบกิ่งจากตรงนี้อีกทีนะครับโดยการเสียบข้างนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ นะครับนี่ นะครับอันนี้คือกิ่งสายพันธุ์หลักนะครับแล้วก็ ทีนี้เขาแทงกระโดงขึ้นมาอีกอีกอีกกิ่งหนึ่งนะครับเราก็จะเอาอีกสายพันธุ์หนึ่งเสียบนะครับแล้วก็ทำให้เป็นต้นหนึ่งสองสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสียบกันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีใบมีดคัตเตอร์นะครับแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์เทใส่ทิชชู่ไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ปาดอย่างนี้นะครับจะทำให้ใบมีดสะอาดตลอดเวลานะครับ นะครับนี่ ปาดเข้าไปนะครับ แล้วก็ถุงแกงนะครับแล้วก็เทปพันกิ่งนะครับเทปพันกิ่งเป็นแบบละลายก็ได้นะครับแล้วก็กิ่งพันธุ์ ที่จะเอามาเสียบนะครับการคัดเลือกกิ่งพันธุ์ก็ต้องมาดูตาของกิ่งพันธุ์ด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีใบอ่อนๆ แทรกขึ้นมาอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสียบกันนะครับ ตอนนี้เราจะเริ่มจากการตัดกิ่งนะครับแล้วก็ดูหน้าสัมผัสนะครับตรงนี้เราเลาะใบออกก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะตัด ตรงโคนเลยไม่รู้จะตัดขาดไหม โอ้โหเหนียวมาก อ่าได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับใบต้นที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บ ทีนี้เราก็จะกรีดนะครับกรีดด้านข้างนะครับให้หน้าสัมผัสตรงเนี้ย มีพื้นที่นะครับ ขอกรีดหน่อย นี่กรีดนิดเดียวนะครับกรีดด้านข้างนิดหนึ่ง ฝั่งละนิดนะครับให้ลึกเข้าไปนิดนึงก็ได้นะครับ พยายามให้กิน เนื้อเข้าไปนิดนึงนะครับ สมมติว่าเราจะเสียบสองกิ่งใช่ไหม อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ปาดกิ่ง ปาดกิ่งนะครับให้เป็นริมนะครับ สองด้านเลยนะครับ นี่ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับจัดทรงด้วยนะครับ นี่เสียบเข้าไปด้านข้างอย่างนี้นะครับนี่ให้เขาแนบสนิทอย่างนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ พยายามให้หน้าสัมผัสเนี่ย แนบสนิทที่สุดนะครับกับกิ่ง นี่นะครับ นี่อย่างนี้เราก็ได้แล้วนะครับ สองกิ่งนี้อ่าทีนี้เราก็จะ ยืดเทปครับ เตรียมที่จะพันนะครับ เราคุมจากข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยวนะผมจะพัน ถ้าจับเป็นม้วนจะพันยากนะครับ ให้ฉีกออกมาแล้วยืดนะครับ ยืดเสร็จพัน ทับเข้าไปนะครับ พันไปก่อนนะครับพันหลายๆชั้นได้นะครับ เราพันเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่ นะครับพันหลายๆชั้นได้ พันขึ้นไปข้างบนนะครับ บางคนเขาก็จะพันปลายตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมัน ความชื้นมันระเหยออกนะครับเราจะพันอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ ไหมครับ ฉีกนะครับ ฉีกจะพันง่ายกว่านะครับพันง่ายกว่าเป็นม้วน พันเข้าไป พยายามดึงให้ตึงนะครับ ถ้าตึงเนี่ยเนี่ยเนื้อมันจะสัมผัสแนบกว่า นะครับพันให้แนบสนิทนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ พันสองชั้นสามชั้นนะครับ จากนั้นนะครับ ถุงพลาสติกครับถุงแกงเนี่ยนะครับ คลุมเข้าไป นี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาเทปพันเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะปิดปากถุงตรงนี้ไว้เห็นไหมครับให้เขามีพื้นที่หน่อยนะ นี่นะครับกันไม่ให้น้ำเข้าไปนะครับ นี่ นะครับทีนี้เราก็ยืด เทปแล้วก็พันเข้าไป แบบนี้ นะครับง่ายๆนะครับนี่วิธี เสียบกิ่งอย่างนี้นะครับถ้าบางต้นมีกระโดงขึ้นมานะครับหรือว่าถ้าเป็นต้นตอนะครับเราก็จะเสียบอย่างนี้เหมือนกันนะครับ นี่พันให้แน่นๆเลยนะครับ เนี่ยเพื่อไม่ให้น้ำเข้าไป เห็นไหมครับไม่ได้ทำยากเลยนะครับตอนนี้ต้นพันธุ์เราก็ ที่สุพรรณเนี่ยตอนนี้มีพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ สามารถเข้ามาดูที่สวนได้เลยนะครับ แล้วก็ เข้ามาสั่งต้นพันธุ์ได้เลย เพราะกิ่งพันธุ์เราส่งเมล็ดพันธุ์กับกิ่งพันธุ์มาที่มาจากเชียงใหม่นะครับ นี่ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ดู เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ สามารถทำเองได้ง่ายๆเลย อ่ะนี่นะครับ ก็จะมีทั้งสองสายพันธุ์นะครับ นี่สำหรับต้นที่มันมีกิ่งกระโดงเห็นไหมครับ ใบก็จะมีเลือกยอดมาก็ต้องสำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าสนใจกิ่งพันธุ์ก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ต้นที่สุพรรณนะครับก็ เริ่มโตแล้วนะครับ นี่อายุหนึ่งปีนะครับ อันนี้ปลูกดินเหนียวด้วยนะ ดินเหนียวมากๆเลย นะครับ แล้วก็ตอนนี้สั่งให้ปรับปรุงดินนะครับ เพราะว่า ดินค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งเป๊กเลยนะ ตรงนี้เป็นเป็นที่ที่ร่องสวนเก่านะครับ ซึ่งมันแข็งมากๆเลยครับดินเนี่ย ดูดิครับ เห็นไหมครับนะมันก็เลยทำให้ต้นเนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะโตช้านะครับ แต่ว่าเราก็แก้ไขด้วยการปรับปรุงดินแล้วพรวนดินรอบๆนะครับแล้วก็เอาพวกวัสดุปลูกผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาพวกจุลินทรีย์หรือสารเร่งนะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้นพันธุ์ปีหน้าคิดว่าจะออกผลแล้วนะครับ แต่ว่าเราสามารถเร่งต้นพันธุ์ได้นะครับ นี่นะครับ เราปลูกไว้หลายร้อยต้นนะครับ นี่ นะครับ แล้วเดี๋ยว ต้นพันธุ์นะครับ ใครอยากปลูก ต้นอะโวคาโดนะครับ ก็เข้ามาได้เลยที่ บ้านหนองตะโมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตำบลบ้านโพตะวันออกนะ ก็เอาง่ายๆนะครับ วิ่งเส้นเดียวกับ โรงแรมกีฬานะครับ โรงแรมกีฬาจังหวัดสุพรรณนะครับ เนาะ นี่ต้นเราก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะครับ ใครสนใจต้นพันธุ์ก็เข้ามาเอาได้เลย นะครับ ต้นพันธุ์เราตอนนี้กำลังทยอยเสียบนะครับ เมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์เราดิ่งตรงมาจากเชียงใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เราต้องมาทำให้ลูกค้าเห็นนะครับว่า ทำที่ภาคกลางแล้วมันได้ผลนะครับ บางคนคิดว่า ปลูก จะต้องปลูกที่สูงที่หนาวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาสามารถปลูกได้ทั่วประเทศนะครับ นี่เห็นไหมโตด้วยนะครับ สวยด้วยนะครับ แต่ปัญหาคือจะดูแลยังไงให้ ให้เขาเติบโตได้ดีนะครับ ดังนั้น ต้องมีที่ปรึกษานะครับ ซึ่งสามารถปรึกษาเข้ามาได้ตลอดนะครับ สนใจต้นพันธุ์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้า นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือหรือ แอดไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า เก้า นะครับไลน์ ไอ ดี เดียวกันทั้งสองเบอร์นะครับ นี่เดี๋ยวจะทิ้งไว้นะครับสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ